สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวลำโพงบลูทูธ Wireless Speaker ONESAM รุ่น OS-D16 กันนะครับผมนี่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับผมสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีดำนะครับสำหรับลำโพงรุ่นนี้นะครับ สามารถจับคู่แบบ TWS ได้นะครับ ผมจับคู่ลำโพง 2 ตัวนะครับ ให้ดัง 2 ตัวได้เลยนะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาแกะกล่องรีวิวกันนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาแกะกล่องดูอุปกรณ์ข้างในแล้วก็ลองเปิดเครื่องกันดูนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะลองสีน้ำเงินให้ดูนะครับ นี่สีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวจะลองแกะสีน้ำเงินนะครับ เปิดออกมาก็จะเจอกับตัวลำโพงนี่นะครับผมนี่ตัวลำโพง ONESAM นะครับรุ่น D16 นะครับนี่แล้วก็จะมีสายชาร์จมาให้เราด้วยนะครับแถมสายชาร์จสาย USB มาให้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็จะมี ที่คล้องนะครับสายคล้องนะครับให้เราคล้องได้นะครับนี่มันจะมีรูคล้องอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เราก็สามารถคล้องได้นะครับผมนี่ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่3ชิ้นนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวต่อไปเราก็มา เปิดตัวลำโพงกันนะครับผมเปิดเครื่องตัวลำโพงกันนะครับนี่แล้วก็กดปุ่มนี้ได้เลยนะครับเพื่อเปิดเครื่องนะครับกดค้างเอาไว้นะครับ โอเคอันนี้เราก็เปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็มาทำการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แล้วก็มาเปิดบลูทูธนะครับผม เปิดบลูทูธนะครับเพื่อเชื่อมต่อนะครับ นี่ ONESAM นะครับผมจับคู่อุปกรณ์ ONESAM นะครับ จับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่มันก็จะมีเสียงแจ้งเตือนตื้อดึงประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวต่อไปเราก็มาลองฟังเสียงของตัวลำโพงกันดูนะครับผม นี่แล้วก็เปิด เพลงฟังกันดูนะครับ
Only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ปุ่มนี้นะครับ สามารถกดหยุดเล่นแล้วก็เล่นต่อได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะหยุดเล่นนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นการเล่นต่อนะครับ
Feel like a
ก็จะประมาณนี้นะครับผม
dynamite, ready to explode right up in the
โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำการเชื่อมต่อ ตัวลำโพงทั้งคู่ให้มันจับคู่กันนะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเลยนะครับ เราก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ2ครั้งนะครับผมเพื่อจะจับคู่กับตัวลำโพงนะครับ เห็นไหมครับ จับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เนี่ยมันก็ข้างถ้าจับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟข้างหนึ่งจะติดค้างนะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะกระพริบกระพริบนะครับ ไว้จับสัญญาณบลูทูธนะครับผม โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ อันนี้เราก็จับคู่ตัวลำโพงเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเพลงกันดูนะครับ ว่าจับคู่แล้วเสียงเพลงจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเบาก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ
Walking alone,
เสียงเพลงดังทั้งสองตัวเลยนะครับผม
the only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
เห็นไหม ครับ
The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
โอเคครับ ก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวลำโพงบลูทูธ Wireless Speaker ONESAM รุ่น OS-D16 ตัวนี้กันนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็สามารถจับคู่แบบ TWS ได้นะครับผมเอาลำโพง 2 ตัวมาจับคู่กันได้นะครับ แล้วก็สามารถกดปุ่ม power นะครับ ให้กด 1 ครั้งก็เพื่อหยุดเล่นนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็เพื่อเล่นต่อก็ได้นะครับผม แล้วก็สำหรับลำโพงตัวนี้นะครับ ONESAM รุ่น D16 ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 269 บาทเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อสามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง ID Line หรือ Shopee ออนไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทางใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ